สวัสดีครับน้องๆสำหรับในเรื่องต่อมาที่จะสอนนี้ก็คือเรื่องของการ แบ่ง ความต่างศักย์แล้วก็แบ่งกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งโจทย์ที่พี่ยกมาตรงนี้ก็คือมาจากในหนังสือของพี่ก็คือเรื่องนี้นะครับ หน้า 82 ข้อ 8 โดยจากโจทย์ตรงนี้เนี่ยก็ได้ถามว่าให้วงจรอันนี้มา อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องดูก่อนว่าตรงนี้มีความต้านทาน ที่เป็น x ไว้คือที่ไม่ได้ใส่ไว้ซึ่งเราต้องมาวิเคราะห์ว่า มุดเริ่มจากข้อแรก อย่างแรกที่เรารู้ก็คือ วงจรนี้วงจรขนาน ความต่างศักย์รวม ที่ของ ตรงนี้ก็คือ12โวลต์ดังนั้น ทั้ง4จุดนี้ที่ขนานกันอยู่ จึงมีความต่างศักย์12โวลต์เท่ากันทุกจุด พอเราเริ่มแบ่งจากความต่างศักย์ที่เท่ากันแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้ ว่าตรงนี้ กับตรงนี้ ก็แยกความต่างศักย์ออกไป ตัวละ6โวลต์เพราะมันเป็นการต่ออนุกรมกันรวมไป12โวลต์แยกไปตัวละเท่ากันก็คืออย่างละ6โวลต์ แล้วจากข้อแรกนี้เราจะรู้เลยว่า ตัวต้านทาน2ตัวนี้ ถึงแม้จะมีความต้านทานเท่ากันแต่ความต่างศักย์ไม่เท่ากันดังนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน จึงไม่เท่ากันในทั้ง3ตัวนี้ ต่อไปครับคือในข้อที่2เนี่ยก็คือว่าถ้าบอกว่าให้ x ตรงนี้เนี่ยมีค่าเป็น2โอห์มถ้าตรงนี้เนี่ยมีค่าเป็น2โอห์มเนี่ยก็คือว่า พอตรงนี้2โอห์มปุ๊บตรงนี้รวมกันเป็น6โอห์มตรงนี้มีความต้านทานรวมเป็น3โอห์ม6ขนาน3ตรงนี้ก็เหลือความต้านทาน2โอห์ม พอ2โอห์มตรงนี้รวมกันได้2โอห์ม เมื่อขนานกันอีก จึงเหลือความต้านทาน1โอห์มและพอ1โอห์มหมายว่า1โอห์มจึงสรุปได้เลยว่า ถ้าเราให้ x ตรงนี้เนี่ยเป็น2โอห์มเราก็จะรู้เลยว่าตรง ความต้านทานรวมเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดเป็น 0.5 โอห์ม ต่อมาก็คือในข้อที่3ข้อที่3เนี่ยก็พูดว่า ถ้าให้ความต้านทานตรงนี้เนี่ยมีความต่างศักย์เป็น3โวลต์ พอมีตรงนี้มีความต่างศักย์เป็น3โวลต์เนี่ย จากรวมที่มีทั้งหมด12โวลต์ถ้าตรงนี้แยกไปแล้ว3โวลต์ ตรงนี้ก็จะมีความต่างศักย์อีก9โวลต์ เพื่อให้รวมกันได้ทั้งหมด12โวลต์เท่าเดิมดังนั้นเนี่ยจากตรงนี้เราจะรู้เลยว่า กระแสไฟฟ้า ก็จะเท่ากับ3/4แอมแปร์ พอรู้ I สองคนนี้เท่ากันเราจะรู้ว่า R เนี่ย ได้ทั้งหมด12โอห์ม พอเรารู้ว่าได้ R เท่า10โอห์มปุ๊บในโจทย์เนี่ยคือจะรู้ว่า R ตรงเนี้ย x ตรงนี้เนี่ย ก็คือ12โอห์มซึ่งข้อที่3จะเป็นข้อที่ถูกส่วนในข้อที่4เนี่ยที่บอกว่า เมื่อ x มีค่า เปลี่ยนไปความต่างศักย์ จะเพิ่มขึ้นเสมอจริงๆแล้ว อัตราส่วนของความต่างศักย์ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความต้านทานเมื่อความต้านทานเปลี่ยน ความต่างศักย์ตรงนี้ก็เปลี่ยนในวงจรที่เป็นขนานกระแสไฟฟ้าที่แยกไหล มีผลทำให้ความต่างศักย์ตรงนี้มีความ ไม่เท่ากันจึงไม่จำเป็นเสมอว่า เมื่อ x ค่าเพิ่มขึ้นความต่างศักย์ตรงไหนต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าขึ้นอยู่กับสัดส่วนของความต้านทาน โจทย์อันนี้เนี่ยเราจะรู้เลยว่า วิธีการแบ่งทั้งกระแสแล้วก็ทั้งความ ต่างศักย์ตรงนี้เนี่ยต้องเริ่มจากการที่เราต้องเริ่มแบ่งจากการที่แบ่งขนานก่อน แล้วเราค่อยมาดูแยกทีละจุดว่าแต่ละจุดเนี่ย ความต่างศักย์เป็นยังไง แยกจากตัวต้านทานเท่าไหร่แล้วพอตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้ว่ากระแสทุกจุด แยกไหลยังไงแล้วเราจะรู้ว่าจากตัวต้านทาน x ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องรวมความต้านทานทั้งหมดก่อนเราสามารถแยกคิดทีละจุดทีละจุดและสามารถรู้ได้เลยว่าตรงนี้จะมีความต่างศักย์เท่าไหร่และมีความต้านทานเท่าไหร่ในกรณีที่โจทย์ยก ความต้านทานมาให้มาแทนในข้อตรงจุดนี้ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็ที่อยากฝากเทคนิคตรงนี้ไว้นะครับก็น้องไงก็พยายามเต็มที่โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่สำคัญ ขอน้องโชคดีครับ